อ่า The Four Ghost Face
Ghostface อันนี้ยิ่งไม่มีเสียงหัวใจเลยแฟม <laughs> ตัวนี้
ทำเหี้ยอะไรได้เนี่ย Ghostface สังเกตเขาไปพร้อมกับหลีกเลี่ยงไม่ให้เขามาอ๋อไอ้ที่มันนั่งมองเราแล้วเสียงหัวใจไม่มี <laughs> ว่าแต่มันนั่งมองเราทำไม
อืม ใช่ ถ้าไอ้
เออมันนั่งได้นี่หว่าไอ้ตัวนี้มัน stealth ได้
มันจะ มันนั่งได้เวลามองเราใช่ไหมมันจะเป็นเฟสตีทีละล้มอ่ะ
ก็พอๆกันกับไอ้เหี้ยนั่นแหละ <laughs> เอ้ยแต่แบบนี้มันน่าจะโอเคไม่มีพุ่มหญ้าโอเค
แต่ไม่เฮียดูยากเหมือนเดิมมั้ย เฮีย
ไอ้เหี้ยเผลอๆแม่ง
ไหนๆก็มีเกาะเปิด
ล้มเครื่องไปก่อน
เผลอๆแม่งเป็นเหมือนวันนั้นที่ไอ้เหี้ยกูเจอไอ้เหี้ยแม่งนั่งดูกูซ่อมเครื่องตั้งนานเลยแบบ
เกาะด้วย
<laughs> กูเพิ่งรู้ตัวไอ้เหี้ย โคตรเหี้ย
เฮ้ยระเบิดควันอ่ะตรงเนี้ย
อ่าด่านนี้เป็นของด่านตัวอะไรวะ
อ่าไอตัวที่เป็นเดโมกอน
แหมเหี้ยเอ้ย โอ้ยเหี้ยไม่มีไม้ไม่มีเหี้ยอะไรด้วยเอาแพมดิไอสัตว์แพมอยู่ข้างกูอะ
ไหน
ตีเอากูเนี่ยไอ้เหี้ย
ยังเอามึงอยู่
หา หาเครื่องไม่ได้
ไปทางสอจาแล้ว
โอ้โหเครื่อง
เหี้ย
เครื่องอยู่เอ้า
โอ้เราคนละฟากโอเค
เมียตายแล้ว
ไม่มีใครไป
เออไม่มีใครมาเนี่ย
นี่แมวคืน
แมวตื่นแมวสักสักไอ้ฆาตกรอยู่ใกล้
แมวเด้งเขาเรียกว่าแมวเด้ง
ๆแล้วเพื่อนมันย่องย่องมาทำไมไม่วิ่งมาเนี่ย
อ่ากูวิ่งติดแพมอยู่
อ่าเฟสสองแล้วเนี่ย เพื่อนมันดูดูอะไรไปดู
ฆาตกรอยู่ไหน
เครื่องอยู่นี่นะ
ไม่รู้
เพื่อนมาแล้วนี่หว่า
อ้
เนี่ย
โอเคเรารู้แล้วว่าฆาตกร
า
เหี่ยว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 
What?
เรารู้แล้วเรารู้แล้วฆาตกรอยู่ไหน
<laughs>
ไม่มีเสียงหัวใจ มีแต่เสียงกรีดร้อง
ไม่มีอะไรเลยอยู่ดีๆก็แวบมา
มันจ้องอ่ะ
มีแต่เสียงกรีดร้องของแพม
มันใช่อะ
<chuckles>
มันเวลาย่องมันมองเห็นฆาตกรอ่ะไอ้ยมองเห็นเซอร์ไอ้เหี้ย
เขาว่าไงวะ
เวลามันย่องอ่ะมันสามารถมองเห็นเซอร์ได้
แบบแมป
ผมเห็นมันปรากฏตัวต่อหน้าต่อตาเลยครับผม <chuckles> มาอยู่ระยะกระชั้นชิดอย่างนั้นใครมันจะหนีได้วะถามจริง
อ่า เปิดแบบใกล้ๆอ่ะ มีตัว
โกงจัดเลย เสียงใครกรีดวะอ๋อเสียงแพมนี่เอง ไปทางไหน เนี่ยมุมอับเนี่ยถ้าโดนปิดเนี่ยเราก็ตายกันหมด
<chuckles> ไอหมู <chuckles> แล้วแบบมามาที่แบบไม่มีทางให้หนีด้วยอ่ะ เอ้ยปานีเด็กใหม่อย่างผมด้วย
ไอ้เหี้ยร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบตลอด
ไอ้
เถอะ
กูหายเอ้ยกูหลุดกูหลุด มันหายไปไหนไม่รู้
แมวเด้ง แม่งกดตั้งหาแม่มึงไอ้สัตว์
<laughs> อยู่กับมึงอ่ะ กูกำลังจะบอก
ไอ้เหี้ย แพมแพมมารักษาให้หน่อย โอ้ยแพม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 วิ่งวิ่งวิ่ง
เครื่องมุมอับ
ไม่เป็นไรถ้ามาเราก็ตายกันหมด
โอ้ <chuckles> ทางหนีรอดสักคน
ไม่มีทางไม่มีทางออกด้วยไอ้สัส
ทางเดียวก็คือทางที่เราเข้ามา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างหลัง
มาแล้ว
แม่ กลับมาหาแม่มึง
<laughs> แย่
ไอ้เหี้ยอยู่ดีก็โผล่มา
<chuckles> แมวไม่ตื่นด้วยนะเมื่อกี้อ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอากูต่อ
ไอ้ ไอ้วิ่งไปหาเพื่อน
โอเคกูลบรอยเท้าไอ้สัตว์หากูเจอปะเนี่ย
แต่พูดเจอเดียวอะ
สตาร์ฆาตกรได้โอเค
เอาเฮ้ย มีทางไป
วอเตอร์เฟสเราเฟส
ไอ้เหี้ยกลับมา
เอ๊ะข้างหลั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 ง
ไอ้เหี้ยกูเห็นอยู่มันกลับมามึงอะ แพมหลังหลังหลังแพม ตรงนี้ตรงนี้
ไหนตรงนี้
ไอ้เซฟไอ้
มาแล้ว
ต้องกลับไปต้องกลับไป
โอเคกูเก่งมากไอ้เหี้ย
แค่มาแค่มาตรงนี้ตรงนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูขอเล่นเฟสเดียว โอเคมันไปทางอื่นนะไม่ได้มากู
หายเหมือนกัน
แมวตื่นอ๋อ
ไอ้เหี้ย
กดไม่โดน
เออข้างหลังคนเดียว
พอรักษาตัวเองกดไม่โดนเลยเหี้ย
แมวตื่นปุ๊บเราแล้วสองวิต่อมา
ไปแพ้มารักษาหน่อย
มันก็ฝันเลย โอ้โดนล็อก
มันโดนล็อกเป็น
แล้วฆาตกร
ทางที่จะไปก็โดนล็อก
ฆาตกรเข้ามาฝั่งตอนเมา งงเลย
อ๋ออยู่กับผมอยู่กับผม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวก็อยู่กับแพมแล้วแพมเดินมาทำไม
มันไปแล้วอ่ะ
มีคนไปช่วยแบบ
อ่าเฮ้ย
เหี้ยละ
เย้ยเดินออกมาเจอพอดี เอาใครต่อวะ
ไม่รู้
โอ้มันไปพังเครื่องไอ้สัส
จูไว้จูจูไว้
แพม
ได้กันสองคนนะครับ
แพม support นะแพมอ้าโอ้ no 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 no
แล้ววิ่งมาหาเพื่อน <laughs> ตอนนี้
ไอ้เหี้ยมึงจะวิ่งกับกูกี่รอบไปสัตว์
เอ๊ะ ทำไมได้ยินเสียง
โอ้โหล้มไม้ไม่ได้ไม่เอ้ยกูสั่นสเปคปลาดัว <laughs> หมันใจกูเลยดิแค้นกูเปล่า นี่ไงกูถึงมาหามึง
โอ้ไม่โดนนี้
โดนล็อก
ไอเซฟกูหามึงเพราะสิ่งนี้นะไอเซฟ ไอ้เซฟ
สองไม่โดนเนี่ยโดนอะไรไม่รู้เมื่อกี้ โดนลมเนี่ย
โอ้โดนล็อกหมดเลยอ่ะ
พอ พอโกดิ้นแรงมาไอ้เหี้ยไม่ได้ใช้
ไอ้มันย่อไปหาพวกไอ้หนูนะ
กูเล่นนานมากเลยนะตอนนี้อย่าให้กูตายเลย
มาแล้วเนี่ย <chuckles> มาแล้วเนี่ย <chuckles>
เซฟ เซฟ ไอ้เหี้ยมึงรักษากูได้ไงเนี่ยไอ้เหี้ยตัวมึงอยู่ห่างกูขนาดเนี้ย
มาแล้วมาแล้ว
ไม่วิ่งติดกันอีกไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอากู
อ่าเครื่องนี้ได้ปั่นใหม่หมดเลย
เอากูเอากูเอากู
ใจเต้นแรงโอเคหัวใจเต้นแรงเพราะเพื่อนกูโดนตีนอยู่นี่เอง เอาเหี้ยวิ่งมาเจอกันเองเฉย
ไม่กูดูมึงอยู่ไหม
อยู่เฉยอยู่เฉย
รักษามัน
โอเค
ไอ้กุญแจก็มองหามันไม่เจอนะไอ้ตัวเนี่ย
กูแจไว้มองเพื่อนอย่างเดียว
มันเฟดไง ไม่ไอของหนูยัง perk แดงหมดแล้วนี่
ไอ้นะ กุญแจผมยังสีเขียวอยู่เลย
ไม่ perk อ่ะมันจะเป็นของแดงด้วยมันหมดแล้ว
เวลาใช้กุญแจ
เออมันจะมี perk รองใช่ไหมกุญแจ
ไปแล้ว
เปิดกูนึกถึงกูเหี้ยเพื่อนโดนเซฟหาเครื่องซ่อมเลย
ไหน
เอ้าโดนล็อก
ไฟฉาย ไฟฉายขยายส่วน
ไปฉายไม่สองไม่ได้ไม่โดนนะ
รู้หรือยังความยากของการใช้เฮียงเฮียนี่
มันต้องเอาความกว้างมาเพิ่มแต่ไม่ได้เอามาใช่
ใจเต้นแรงมาก
คนละเฟสสองเฟสนะ โอ้ได้ซ่อมใหม่
โอ้ยแล้วแบบมันมันอยู่ใกล้ยังไงมันมันได้ซ่อมใหม่โอ้ฮันอยู่กับผม
กูฆ่าเพื่อนเลยไอ้สัตว์ นี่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  ไปก่อนดิเหี้ย ไม่เอากูเอาเพื่อนต่อวะ ไหนวะ
เป็นตาย
ใจกูคงใจค่ายกัน
โอ้
ไอ้เหี้ยลงไม้ไม่ทัน มันไม่สนใจกูเลยวะ หลุดปะเนี่ย ไม่หลุดเลยเหี้ยหลุดแล้ว
รอถอนเสามาดีกว่าข้างหน้าเนี่ย ไปสายไม่ได้เรื่อง
อันนี้แมปมันแคบด้วยอ่ะ
กูอยู่ฆาตกรกูอยู่ฆาตกรกูอยู่ฆาตกร
แล้วตอนมึงวิ่งมาหากู
โอ้ยใกล้จะเสร็จแล้ว ระเบิดทำไม
กูเสร็จตอนหน้าอะไรเงี้ย
โอเคโอเค
เนี่ยแฟมครั้งเดียวตาย
เออ <chuckles>
ปันนี้ปันนี้ปูริโดนแล้ว
เออตาแดงอ่ะ
หน้าที่เสร็จสิ้นตายเลย
ตาแดงเหรอ
เออ ไอแพมโดนไอไม่ใช่ดิอาแพมมันเจ็บไปแล้วนี่หว่า
สิบสองครับ
กูเปิดแล้วกูออกไปเลยได้ไหม
ไม่ไปช่วยแพมอยู่หมอไปเลยก็ได้
อยู่กับขาแมงมุมแล้ว
เฮ้ยกูเป็นคนที่เล่นฆ่ากับฆาตกรนานสุดในเกมนั่นน่ะ เดี๋ยวกูไปช่วย
เออกูไม่ช่วยแล้วแหละ
จำได้ป่ะทางมา
ไอ้ยังไม่เห็นกูอ่ะ ไอ้ต้นไม่เห็นกูไม่เห็นกูไล่กูอยู่
โอเคเอามึง ไล่มึงก็เหี้ยอะไรสัตว์
โอ้ยกดพลาดไป
ไล่กูอะแม่มึง แต่บางที <laughs> ไปไปไป วิ่ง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  ไล่กู ไล่กูดิ
ประตูอยู่ใส
แกไม่ทัน
ประตูฝั่งโน้นจะเสร็จแล้ว
อยู่ใส
แต่ทีเดียวติดเลย ไปรักษาก่อน
มามันกลับ
ผมวิ่งไปทั่วแล้วในประตูอยู่ใส
มันเฝ้ามันเฝ้า
เปล่า
เอาแพม เออแพมไปเลยแพมไปเลย
เอาเอานี่ประตูนี้
เกมมึงกับกูมาตายด้วยกันวะ
ไอ้ยกูรออยู่
ไอสัตว์วิ่งกลับมาเฝ้าไอ้เหี้ยมันมึงกับมันเป็นคนละฝั่ง
กูรออยู่กูรออยู่กูรออยู่
รอก็เหี้ยเลยสัตว์ กูไม่น่าอะไรเหี้ยแม่เอ้ย
ไปเลย
กูทรมานเลย
อ้าวแพม
เอ้าแล้วแพมตายได้ไง
ทำไมแพมเอออ๋อ
ฆาตกรอยู่กู
ไม่แพมไอ อันนั้น
บอลอันนั้นเหรอ
ไอ้แพมไม่รักษาตัวเองตอนขีดเหลืองอ่ะ
ตายเลยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไม่
ว่าแรกแรก
กูรักษาน้องกูพอละ
ฆาตกรไปแล้วไอ้สัตว์มึงตายกันหมดทีเลยไอ้เหี้ย โดนยกเลย เห็นมันพ่อ
อ่าตายแล้วเราก็วิ่งกลับกันเลยแล้วกัน
โคตรเหี้ย ฆาตกรอยู่กูไอ้สัตว์โผล่มาอยู่หลังกูดิ
อยู่กูอยู่กู
แต้มกู
ไม่เชื่อใจกูวะ
กูเชื่อใจมึงที่ไหนวะ เฮ้ยกูเชื่อใจมึงมากเลยนะเมื่อกี้เฮียฆาตกรอยู่
เนี่ย เนี่ยแพม